วันนี้นะคะโอจะมาเปลี่ยนป้ายนะคะสำหรับลูกค้าที่ รับรถใหม่ไปได้เดือนนิดๆนะคะเราก็มาเปลี่ยนป้ายเป็นป้ายขาวให้กับลูกค้าด้วยนะคะ หนึ่งหนึ่งสองสี่นะคะหนึ่งหนึ่งสองสี่ตัวนี้นะคะก็จะเป็นป้ายแดงเนาะคันนี้นะคะก็จะอยู่ เป็นเป็นแคป เป็นแคปใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นแคปนะคะเป็นแคปตัวเตี้ยเนาะ Z Edition นั่นเองนะคะเป็นรุ่น
ใช่
Entry ตัวนี้แต่เป็นรุ่น Entry นะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนป้ายก่อน ชวบชวบ สำหรับใครนะคะที่อยากได้แบบป้ายประมูลนะคะก็สามารถนะคะแจ้งกับโอได้เลยนะคะโอมีป้ายประมูลนะคะให้นำนำเสนอนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขายมีไว้ขาย
เอ้ยมีไม่ขายเมื่อกี้บอกว่ามีอะไรนะ มีไว้แจก
มีป้ายโทรไว้นำเสนอ เอาไว้ขายเลยเอาไว้ขายเลย
กำลังกิน
แต่เลขนี้ก็สวยนะหนึ่งหนึ่งสองสี่
ใช่หนึ่งหนึ่งสองสี่ อืม นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนทางด้านหน้าด้านหลังนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะอยากจะใช้รถป้ายแดงนะคะโอแนะนำนะคะให้สามารถนะคะติดต่อโอได้นะคะเรามีบริการนะคะถึงที่บ้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรับจองนะคะดูแลหลังการขายนะคะแล้วก็ยินดีนะคะ เราดูเราเราเราไม่ได้อ่าขายแล้วก็เงียบไปเลยเนาะ ด้านหลังนี่หรอ
อืม เปลี่ยนให้เสร็จเลย
เอา
เหมาเปลี่ยนป้ายวันนี้
<laughs> ค่ะเปลี่ยนป้ายจ้า และนี้เราก็จะเปลี่ยนป้ายด้านหลังนะคะ
Toyota Revo Z Edition
ใช่ Toyota Revo Z Edition นะคะ
อันนี้เดิมๆนะครับรถสวยมากเลยเขา
ใช่
ยังไม่ได้แต่งอะไรนะครับใส่แค่กันชนท้ายเพิ่ม
ราคาของเขาจะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะคะถ้าเป็นสีขาวทุกคนก็จะลดอีกอีกเจ็ดพันก็จะอยู่ที่ราคาสองแสน
เก้าพันบาท ใช่ หกแสนดิ
เฮ้ยหกแสนนะคะ
สองหมื่นสองพัน
สองหมื่นสองพันบาทนะคะ
ใช่
นี่ เรียบร้อยเลยเรียบร้อยแล้วนะคะ
เจ๊อ่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะโอนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะรายละเอียดนะคะอยากได้นะคะ Hilux Revo นะคะ Z Edition หรือว่า Prerunner นะคะหรือว่ารุ่นอื่นๆนะคะก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะก็ยังไงขอฝากติดตามนะคะช่องนะคะ YouTube นะคะหรือว่าช่อง TikTok ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ